กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เมตตาแปลงหญ้าให้กับน้องหฤทัยนะครับ แปลงหญ้าจะยาวไปถึงนู้นเลยนะครับ คุณแม่ แปลงหญ้านะคู่นู้นนะครับ ผม ไกลมาก แปลงนี้แปลงใหญ่นะครับ ที่พ่อควาญบอกว่าเขาจะเอา 10,000 คะแนนนะครับ ก็ได้ตกลงกันแล้วนี่ อันนี้ก็ถึงต้นไม้ใหญ่คุณแม่นู่นนะครับ จากนี้ไปถึงต้นสะเดา นี่ต้นสะเดานะครับ ที่พ่อควาญตกลงกัน 5,000 คะแนนครับ คุณแม่ แปลงนี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่พูนนะครับ แม่พระผู้ใจดีใจบุญ กราบขอบพระคุณคุณแม่ป้าเอียด กราบขอบพระคุณคุณแม่มิ้น กราบขอบพระคุณคุณแม่พันนารายณ์ กราบขอบพระคุณคุณแม่แต๋วนะครับ ที่ท่านร่วมสมทบทุนกันซื้อแปลงหญ้าให้กับน้องหฤทัยหรือน้องมิ้นนะครับ น้องก็ไม่มีหญ้าทานนะครับ ก็ได้คุณแม่ทั้งห้าท่านเมตตาคะแนนนะครับ สะสมคะแนนซื้อแปลงหญ้าให้กับพ่อควาญหรือให้กับน้องหฤทัยเราได้ทานนะครับ ก็กราบขอบพระคุณแม่พระผู้ใจดีใจบุญมากๆ นะครับ ที่เมตตาให้น้องได้มีหญ้าทานนะครับ กราบขอบพระคุณนำความรักความเอ็นดูจากแม่ๆ พ่อควาญก็ขอขอบคุณนะครับ แปลงนี้นะครับ คุณแม่ นี่แปลงอย่างสวยเลยนะครับ ดูต้นหญ้านะครับ ก็จะกินได้ประมาณสัก 15 วัน เขาให้ตัดอย่างช้าก็ 15 วันนะครับ คุณแม่ กราบขอบพระคุณครับผม